Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้เราอยู่ที่ทะเลกับเรา the แก๊งสัตว์ต่างๆ มาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรกันบ้าง ตัวแรก tiger tiger เสือ tiger ไปกระโดดน้ำแล้วนะ ซุ่ม ตัวต่อมา โอ้โห มาถึงก็โชว์หงายท้องเลย crocodile crocodile จระเข้จระเข้จะไปเล่นน้ำแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ turtle เต่า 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 เอ้ย เต่า เต่ามันมีสี่ขา แล้วก็แม่วัว cow แม่วัวสีชมพู elephant ช้าง elephant ช้าง ช้างอันนี้ช้างแอฟริกาหรือเปล่านะ zebra ม้าลาย zebra ม้าลาย dinosaur ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์กระโดดน้ำทะเล ซุ่ม แล้วก็ lion lion สิงโต สิงโตสีแดง buffalo buffalo สีเขียว โอ้ยคลื่นแรงมาก ลมแรงมาก ไปเล่นน้ำอ่ะ เอาทรายมาฝัง buffalo ดีกว่า นี่ โอ้โหทรายเยอะมากเลย ขุดทรายฝัง buffalo เลย จากสีเขียวไม่เป็นสีเขียวแล้วนะ โดนควาย เอ้ย โดนทรายกลบแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ขุดทรายฝัง buffalo เลย โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye จุ๊บจุ๊บ มอมอ